สวัสดีครับ นี่คือรายการปะแล่มรีวิวครับ รายการที่จะมารีวิวของแปลกในความคิดของผม แต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามันไม่แปลกสำหรับความคิดเพื่อนๆนะครับ ซึ่งในตอนแรกสุดนี้นะครับ ผมก็จัดของนอกก่อนเลยครับ ของนอกแต่ก็ไม่ใช่ไกลที่ไหนครับ ประเทศมาเลเซียเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับ คือผมนะครับได้ไปเดินที่ดิวตี้ฟรีมานะครับ อยู่ที่ชายแดนไทยมาเลเซียนี่ครับ ออกทางด่านนอก คือขับรถออกไปแบบ 500 เมตรอะถึงเลย มันจะเป็นห้างใหญ่ๆ แล้วก็ขายของก็ราคาค่อนข้างถูกนะครับ แล้วผมก็ไปเจอสิ่งนี้มาครับ นี่เป็นคิทแคทครับ ถ้าที่เห็นในเมืองไทยที่เขาขายกันนะครับ จะเป็นคิทแคทรสช็อกโกแลตบ้างรสชาเขียวบ้าง อันนี้นะครับคือผมดูเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ แต่ผมเห็นมันแปลกแล้วก็ผมไม่เคยเห็นในเมืองไทยนะครับ ผมก็เลยซื้อมาแล้วลองมาดูกัน จากที่ดูรูปของหน้าปกมันนะครับ เหมือนแบบจะให้เข้าเตาอบอะครับ เข้าเตาอบนี่ดูราคาครับ ราคา 20 ริงกิตมาเลเซียครับ ก็ประมาณ 200 บาทไทยนะครับ ผมยังไม่ได้แกะดูนะครับ ตั้งแต่ซื้อมาผมจะมาแกะพร้อมกับเพื่อนๆตอนนี้เลย เดี๋ยวจะได้ไปดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าหน้าตาข้างในมันเป็นยังไง แล้วเดี๋ยววันนี้ผมก็จะลองเวฟดูด้วยนะครับ เรามาลองดูกันว่ามันออกเป็นยังไงนะครับ มาครับก่อนอื่นเรามาลองแกะดูข้างในกันก่อนเลยนะครับ นี่จานที่เอาเข้าไมโครเวฟได้นะครับ ผมเตรียมพร้อมมา เรามาแกะดูกัน นี่นะ ดูนะว่าประมาณ 200 บาทนี่จะมีกี่ชิ้น นี่ มี 13 ชิ้นนะครับ ทั้งหมด นี่ดู น่ารักเชียว คือมันเป็นภาษาจีน น่าจะเป็นภาษาจีนนะ จีนหรือญี่ปุ่นไม่รู้นะ ผมอ่านไม่ออกเลย ผมไม่สามารถอ่านออก คำแนะนำอะไรผมอ่านไม่ออกเลยนะครับ ดู ก็ลองไปมั่วๆตามภาษาผมแล้วนะครับ เราแกะดูข้างในกันครับ นี่ เป็นสีเหลืองอะ คล้ายๆแบบวานิลาอย่างเงี้ย กลิ่นหอมใช้ได้นะครับ ตอนนี้จะลองเวฟดูสัก2ชิ้นแล้วกันเนาะ นี่นะครับ จากรูปหน้าปกมันนะครับ นี่ฮะ เวฟจากนี้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ พอเวฟปุ๊บ มันจะออกเป็นอย่างนี้ คล้ายๆเหมือนไปชุบเกล็ดขนมปังอะไรเงี้ย ไม่รู้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ เราไปลองดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ ไป มา เรามาลองดูกันว่าเจ้าคิทแคทเนี่ยเวฟออกมาจะเป็นเหมือนรูปที่เราดูเมื่อตะกี้หรือเปล่านะครับนี่ เวฟเราออกมาเป็นอย่างนี้เนาะ มา เรามาลองดูกัน คือที่ตัวผลิตภัณฑ์มันไม่ได้บอกนะครับ ว่าใช้เวลาเท่าไหร่หรือว่าใช้ไฟเท่าไหร่นะครับ ผมก็เดาๆเอามั่วๆตามภาษาผมอะเนาะ สักประมาณนี้สักประมาณ3นาทีก่อนแล้วกันเนาะ รอ3นาทีเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง เสร็จแล้วนะครับ มาดูกัน นี่ครับ โอ้ร้อน อ้าว อันหนึ่งไหม้ซะอย่างนั้นครับแหม เนี่ยครับด้วยความไม่รู้นะครับ แต่ก็แปลกนะครับไหม้อันหนึ่งอันหนึ่งไม่ไหม้นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองชิมอันที่ไม่ไหม้ดูนะครับ แล้วมันจะดูรสชาติกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไป นี่นะครับ หน้าตาของมัน ด้วยความไม่รู้นะครับ ก็เลยทำแบบฉบับปะแล่มรีวิวของผมก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ยังโอเค ยังกินได้1อัน เรามาลองดูกันนะ หอมอยู่ กลิ่นหอมจริง หอมตั้งแต่เว็บแรกผมยืนดูอยู่กลิ่นหอมแบบโชยออกมาเลย กลิ่นมันคล้ายๆวานิลา เหมือนจะเป็นวานิลานะ ลองดูข้างใน นะ ข้างในมัน เป็นเกล็ดๆเนาะ เกล็ดๆคล้ายขนมปังหรืออะไรสักอย่างนะ ลองกินดูเนาะ มันกึ่งๆจะคล้ายวานิลาแต่มันก็เหมือนมีขนมปังกรอบแต่ก็ ผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะคือมันก็แปลกอะเป็นรสชาติที่แปลกนะเป็นรสชาติที่ไม่เคยกิน เพราะปกติคิทแคทอย่างที่บอกอะเคยกินแค่ช็อกโกแลตกับ ชาเขียวเนาะคือ ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะแต่มันรสชาติแปลกๆอะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อมาลองทำกันดูได้นะครับสำหรับคิทแคทอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ ไม่แน่นะเพื่อนๆอาจจะทำให้มันเป็นแบบนี้ได้ก็ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่เคยกินนะแล้วรู้วิธีทำอ่ะก็คอมเมนต์บอกผมที่ใต้วิดีโอด้วยนะครับผมก็อยากรู้ว่ามันทำยังไงผมจะได้เอาไปลองทำดูบ้างนะครับและถ้าเพื่อนๆมีสินค้าอะไรที่คิดว่าแปลกก็แนะนำผมมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับแล้วก็บอกพิกัดจุดมาด้วยก็ดีนะครับผมจะไปหามาแล้วก็มาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูกันอีกไม่แน่ของที่เพื่อนๆแนะนำมาอาจจะแปลกมากๆแปลกกว่าที่ผมเจอวันนี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้รายการปะแล่มรีวิวลาไปก่อนครับสวัสดีครับโอ้อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ